สวีดัสสวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอี ครับ <laughs> คลิปนี้เป็นแนวทางจีนภาคบ่ายครับ จีนเมื่อเช้ามาตัวรอง 5 บนล่างต้องขออภัยครับ มี 501 ครับ มา 500 ครับ แต้มเดียวจริงๆ เสียดายครับ ต้องขออภัย ลุ้นกันต่อบ่ายครับ ฟังผมเสร็จถ้าชอบตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านเนาะ ยังไงก็ลองพิจารณาดูดีๆก่อนที่จะตามนะครับ จีนบ่าย เด่น 9 ครับ ถ้า 9 มันจะมากับ 4 นะครับ น่าจะเป็นท้าย 4 ท้าย 9 โดยประมาณนี้ไม่ที่ 9 นะครับ 09 39 49 59 89 ติดเบิ้ลไว้หน่อยครับ เพราะเมื่อเช้ามันเบิ้ล 4499 นะครับ 100 ผมว่า 4 น่าจะอยู่บนนะครับ 100 มา 4 ครับผม เนาะผมชอบอยู่คู่เดียวครับ 54 บวก 89 ครับ ใครไม่ชอบก็เล่นเฉพาะ 9 นะครับ เล่นเฉพาะ 9 เนาะเข้าใจตรงกันครับ ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นจีนภาคบ่ายครับ เดี๋ยวผมดูตารางแป๊บนึงครับ เมื่อเช้า 50035 โอกาสที่ เบิ้ลเป็นไปได้เบิ้ลเมื่อเช้าออกเมื่อเช้าเบิ้ลโอกาสจะเป็นบ่ายน่าจะเป็นพี่น้อง ที่สังเกตดูเมื่อวัน1แต้ม1แต้มอ๋อ1แต้ม1แต้มแป๊บนึงครับ สักครู่ เมื่อวานจีน ปิดจิตปิด1แต้มบน ปิด1แต้มบนเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงครับ ไม่ต้องรีบนะถ้ารีบข้ามไปก่อน <laughs> 65ดูตารางก่อนผมดูตารางนะครับ หาย9 7409อ๋อเพราะเมื่อวานมัน1แต้มบนนะ7409ไอ้54นี่ไม่เอาแล้ว74บวก09ถ้า1แต้มล่าง29 94 29โอเคมี94แล้วไม่เป็นไรครับผมว่าน่าจะ1แต้มต่อเป็นไม่ได้สูงนะครับ ขอขอบพระคุณท่านที่เข้ามารับฟังผมโมนะครับสวัสดีครับผม